เดี๋ยว อันนี้ผมจะทำการย้ายกระถางนะครับ ย้ายกระถางมาใส่ในกล่องโฟม นะครับย้าย กล่องโฟมนี่นะครับที่มัน มีก็เรียกว่ามีถาดด้านในครับมีถาดด้านใน แล้วก็จะใส่น้ำนะครับ แล้วก็ใส่น้ำเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะโตช้ากว่าปกตินะครับ ผมจะเอากล่องโฟม วางแล้วก็เอาทรายใส่ ไม่เอาทรายใส่ดีกว่าเอาน้ำใส่เลยครับเอาน้ำใส่เลยแล้วก็วางพวกนี้ด้านบนนะครับ ให้มันได้รับละอองน้ำนะครับ ให้มันได้รับละอองน้ำ นี่นะครับหลังจากที่ผมใส่น้ำไปแล้วนะครับ ใส่น้ำไปในก้นนะครับ ในอ่างนะครับใส่น้ำไปนะครับ ให้มันไม่เลยอิฐบล็อกนะครับไม่ให้เลยอิฐแดงแล้วก็เพื่อว่าให้มันมีละอองน้ำเข้ามาใต้ฐานของกระถางนะครับ ให้มันมาใต้ฐานนะครับ น้ำก็ยังอยู่นะครับเราจะมาดูตอนนี้กำลังแตกยอดนะครับกำลังจะบาน นะครับ อันนี้ก็แตกยอดมากำลังจะบานเมื่อเช้าหนอนรับประทานไป <laughs> จับโยนออกมาแล้วนะครับกำลังจะบานเดี๋ยวมาอัปเดตดูอีกทีว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างมันมีผลดีผลเสียยังไงแล้วมันจะเป็นแนวโน้มมันจะไปทิศทางไหนนะครับมาดู อันนี้คือการ ใส่น้ำแบบระเหยไอน้ำนะครับขึ้นมาตูดกระถางนะครับ เพื่อที่ว่า เราจะได้ไม่ต้องแบบแช่น้ำพืชที่ไม่ชอบแช่น้ำนะครับมันก็จะได้แบบ ไม่แห้ง ไม่ขาดน้ำแล้วก็มีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดนะครับ เพื่อมาทดลองอันนี้เป็นการทดลองนะครับผมว่าก็เป็นผลดีอยู่แล้วล่ะครับ ส่วนใบจะไหม้หรืออะไรเนี่ยว่ากันอีกทีหนึ่ง แล้วต่อไปจะมีต้นไหนมาทดลองทำแบบนี้อีกเดี๋ยวก็ มีมาเรื่อยๆนะครับจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆอันนี้ก็คือเงินไหลมาด่างชมพูนะครับ คือ Pink Spot Pink Splash นะครับ ไอตัวนี้จะเป็น Three Color นะครับ3สีก็จะมีเขียวอ่อนเขียวเข้มแล้วก็ชมพูนะครับนะครับ สังเกตง่ายๆเขียวอ่อน อันนี้เขียวเข้มชมพู นะครับแล้วก็จะมีลายเป็นลายนะครับ ใบเขาสังเกตดีๆจะเป็นลายนะครับมันจะไม่เป็นเขียวหมดเลยนะครับมันจะเป็นลายนี่ครับ แบบนี้ครับ มันจะมี2 3สีเขียวอ่อนเขียวแก่เขียวเข้มนะครับอันนี้หายากมากครับอันนี้หายากมาก อันนี้ก็หายากอีกตัวหนึ่งครับอันนี้ Three Color เหมือนกันครับก็คือ สีชมพู สีเขียวเข้มแล้วก็สีเขียวอ่อนที่เป็น กระจายนะครับมันก็จะเป็นสีลายกระจายครับแล้วก็เป็นจุดปื้นแล้วก็ชมพูนะครับ มันจะนิ่งมากครับมันจะมีนี่ครับเป็นจุดเป็นจุดขึ้นมาอย่างนี้ครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นลายกระจายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปื้นสีชมพูมาหายากมากนะครับหายาก2ตัวนี้ส่วนตัวนี้จะเป็นลักษณะของมิ้นนะครับ ลักษณะของมิ้นก็คือว่า ดูใบนี้นะครับ พอใบโตเต็มที่จะไม่มีสีเขียวแบบกระจายเลยนะครับ สีเขียวกระจายแบบนี้จะไม่มีนะครับ นี่ครับ สีเขียวกระจายแบบนี้จะไม่มีจะเป็นลักษณะของมิ้นไปเลยนะครับ เป็นเขียวไปทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ต้องใช้การสังเกตอยู่พอสมควรนะครับนานเหมือนกันถึงจะรู้ว่าเป็นตัวไหนนะครับ นี่ครับอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ก็จะเป็นมิ้นนะครับ มิ้นตัวนี้กลายมาจากต้นนี้นะครับ กลายมาจากตัวนี้นะครับกลายมาจากตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือ3สีใช่ไหมครับตัวนี้ก็จะมีเริ่มมี2สีเหลือแล้วก็จะกลายเป็นมิ้นนะครับ นี่ครับใบโตเต็มที่มันจะเป็นลักษณะนี้แล้วก็ เนี่ยครับแล้วก็ใบแก่ก็จะกลายเป็นมิ้นนะครับแล้วค่อยดูอันนี้ก็เนี่ยครับลักษณะมิ้น ตอนแก่จะเป็นอย่างนี้ โอเคเจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูว่าเป็นยังไงการ ใส่กระถาง บนน้ำนะครับ โอเคเจอกันคลิปหน้าครับ